สวัสดีค่ะ เอ่อ ดิฉันนะคะ อาจารย์เอ๋นะคะ ออนมณีจันทร์นะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็ไม่ได้จะมาดูดวงนะคะ แต่ว่าก็จะมาชวนคุยเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ การดูดวงของตัวเองในช่วงที่ผ่านมา ก็ บางครั้งอ่ะ คนเรามันก็เหมือนหนีกรรมไม่พ้นหรือยังไงก็ไม่รู้นะ ทั้งที่รู้ ทั้งที่รู้นะ แต่ก็ จะทำ ทั้งที่รู้ ว่าไพ่ขึ้นไม่ดี ไม่ควรซื้อ แต่อยากได้ก็ซื้อ คือเป็นแบบนี้บ่อย คือ เอสังเกตหลายครั้งนะว่ามีหลายครั้งเลยนะที่ว่าตัวเองอ่ะ เออ ไม่ขาดทุน ไม่เจ๊ง ก็เพราะ ดูไพ่แม่น หมอดูนะ คนที่เป็นหมอดูนะ ถ้าคุณน่ะดูให้ดวงให้ตัวเองก็ไม่แม่นน่ะ คุณก็ไม่ควรจะไปเป็นหมอดูหรอกค่ะ เพราะว่าหมอดูที่เก่งอ่ะ คุณต้องดูดวงให้ตัวเองอ่ะแม่นก่อน แล้วก็ถึงค่อยไปดูดวงให้คนอื่น แต่ คือมันบางอย่างอ่ะ มันก็เป็นเรื่องของเวรของกรรม บางทีมันก็ฝืนวิบากกรรมแบบยาก คือคนเราเนี่ยฝืนกรรมมันฝืนยากนะ บางทีรู้เหมือนกับอะไรนะ รู้ทั้งรู้ แต่ก็ชอบ รู้ทั้งรู้ แต่ก็คบ มันเป็น มันเป็นแบบนี้จริงๆนะ คนเรามัน เขาเรียกมันฝืนกรรมยากอะ แต่พอ พอ เจอบ่อยๆบ่อยๆเข้าอ่ะ มัน มันก็เริ่มแบบ เออ จะว่า จะว่าไปก็จะเริ่มงมงายมากขึ้น หรือ เริ่มเชื่อมากขึ้น จะใช้คำพูดไหนดี คือ ช่วงแรกอะ ช่วงแรกเลยนะ เออ เวลาจะ เวลาจะซื้อของ เวลาจะทำธุรกิจ หรือจะทำอะไรก็ตามเนี่ย คือเอ๋ก็จะเหมือนคุณนะคะ ก็คือแบบเราไปเดินห้างใช่ไหม ช้อปปิ้งอะ คืออยากได้ของตัวเนี้ย โอ้โห อยากได้ยังเลย เออ มันลดราคาด้วย เนี่ย เมื่อก่อนแท็บเล็ตน่ะ มันราคา สี่พัน ห้าพัน น่ะ แต่ว่าช่วงหลังมันก็ลดราคาลงอ่ะ พันห้า ก็ซื้อได้ละ ก็เห็นไง เออ อยากได้ มือถือเหมือนกัน เมื่อก่อนน่ะ ซัมซุง โอ้ย ราคาเกือบหมื่น ช่วงหลังเนี่ยประมาณ สองสามพัน ก็ได้แล้ว ประมาณ สามพันห้า สี่พัน ก็ได้ละ เครื่องซัมซุง คือ ก็เหมือนคุณนั่นแหละ คือไปเดินห้างซื้อ แล้วก็บางแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งนะ ไม่รู้เป็นไงนะซื้อไม่ว่าจะซื้ออะไรนะเอามาใช้ไม่ถึงไม่ถึงเดือนเลยนะไม่เจ๊งก็พังไม่พังก็หายก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่ายังไงทีเนี้ยช่วงช่วงที่ว่าเออเราเป็นหมอดูแล้วไงแล้วก็ช่วงช่วงนั้นอ่ะไม่ไม่ค่อยมีลูกค้าหรอกก็เออความที่ว่าไม่ค่อยมีลูกค้าเวลาว่างก็จะเยอะพอเวลาว่างเยอะก็จะมานั่งดูดวงให้ตัวเองเออบางทีก็นั่งคิดนะเอ๊ะ อยากซื้อครีมตัวนี้อ่ะ ดีไหมเพื่อนบอกดีมากเลยเป็นครีมแบบ โอ้โหลกแกะสมคอลลาเจนครีมแบบดีอ่ะเขาบอกดีก็ดี <laughs> เขาซื้อ แต่ถามว่าก่อนก่อนจะซื้อครีมตัวเนี้ยเปิดไพ่แล้วนะได้ไพ่ไม่ดีเลย แต่ความที่ว่าแบบ เอออยากได้อ่ะ ก็ซื้อพอซื้อเสร็จเอามาใช้สิวขึ้น อย่างล่าสุดนี่ก็แบบโอ้ ซื้อแท็บเล็ตมาใช้ไม่ถึงสามเดือนพังแล้ว ซื้อมาซื้อมานะ เดือนแรกแบตบวมทีนี้ก็เริ่มคิดแล้วโอ้ไพ่มันแม่นว่ะคือก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้คิดนะคือก่อนจะซื้ออ่ะก็เปิดไพ่เพราะว่าเออเวลาเวลาเอ๋จะไปไปไหนมาไหนอ่ะจะมีไพ่ยิปซีติดตัวใช่ไหมเราก็เปิดไพ่ดูได้ไงไพ่มันก็ขึ้นไม่ดีเพื่อขึ้นไพ่มันขึ้นว่าจะโดนหลอกโดนโกงขาดทุนเนี่ยแหละแต่ก็แบบคนคือ ของมันสวยไงเราเห็นว่าเออมันสวยมันแบบมันมันมีลายโดเรมอนลายอะไรน่ารักน่ารักก็อยากได้อ่ะคือคนมันอยากได้เห็นว่าแบบเออฉันอยากได้ฉันจะเอาจะทำไมฉันล่ะ ก็ซื้อซื้อมาใช้ก็ มีปัญหาแล้วพอมันมีปัญหาพอซื้อมาใช้มีปัญหาต้องเสียค่าซ่อมก็นั่งคิดรู้งี้เชื่อไพ่ดีกว่าแล้วก็พอพอครั้งที่สองเนี่ยค่าซ่อมมาแล้วก็นั่งคิดแล้วซื้อมาราคาแค่นี้ก็จริงนะแต่ก็เสียค่าซ่อมไปเท่านี้แล้วก็มันก็อยู่สักพักเสียอีก ก็นั่งคิดแล้ว ช่างน่าจะวางยาเครื่องอะไอ้พวกช่างซ่อมมือถือช่างซ่อมคอมพิวเตอร์ช่างอะไรพวกนี้บอกได้เลยนะพวกนี้ชอบวางยาเครื่องคือเมื่อก่อนอะตอน เคยเจอกับตัวมาแล้วอะคือเมื่อก่อนเนี่ยทั้งมือถือทั้งคอมเนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยเหมือนกับว่า เออ เขาเรียกอะไรนะคือเมื่อก่อนอะเขาจะไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้มี สี่จี สามจี ใช่ไหมก่อนที่มันจะมี สามจี สี่จี อ่ะคือคนส่วนใหญ่เขาก็จะเล่นเน็ตโดยผ่านเอ่อคอมพิวเตอร์ทั่วไปก็คือเล่นผ่านโน้ตบุ๊ก เล่นผ่านคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะแล้วก็ส่วนมือถือเนี่ยเขาก็เอาไว้ส่ง message เอาไว้รับโทรไว้รับอะไรปกติทั่วไปมันก็จะเป็นมันก็คือมือถือสมัยก่อนเนี่ยที่ว่าใช้เล่นเน็ตเนี่ยเขาจะคิดเป็นรายนาทีเลยไงเหมือนถ้าเป็นของ เอ ไอ เอส เนี่ยเขาจะบอกเลยว่ามันจะเป็นมันจะเป็น สองจี อ่ะพอเล่นเล่นไปเล่นเล่นแค่ยี่สิบนาทีอะหมดหมดตังไปแล้วอ่ะสิบห้าบาทยี่สิบบาทคือคือแพงมากไงมันไม่คือสมัยก่อนน่ะการเล่นเน็ตเนี่ยเขาไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นนิยมผ่านมือถือแล้วช่วงนั้นอ่ะคนส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาเยอะนั่นก็คือเอ่อ Hotmail ส่งไวรัสมาเข้าเว็บนี้เว็บนี้มีไวรัสอีกคือ สมัยก่อนนะเสียค่าซ่อมคอมมาหลายครั้งแล้วบางทีเราเอาไปซ่อมเสร็จยังเอามาใช้บางทีเอาไปซ่อมเสร็จนะเอาเอามาใช้ เอามาใช้ยังไม่ถึงหนึ่งวันเลยแล้วมันมีปัญหาแล้วพอเราไปพอเอาพอพอเครื่องมันมีปัญหาเราก็ไปถามช่างว่าทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะช่างเขาก็ตอบแบบหน้าเขาตอบแบบเหมือนหน้าตายนะหน้าตาเฉยมากเลยอย่างงู้นอย่างนี้เราก็เริ่มเริ่มเริ่มนั่งคิดแล้วไงบอกโอ้โหคนสมัยนี้หากินง่ายนะแต่ในใจลึกๆคือเราแช่งนะบอกว่าเออต่อไปเถอะนะต่อไปเถอะนะทั้งไอ้ไอ้พวกช่างมือช่างซ่อมคอมช่างซ่อมมือถือต่อไปนะเออขอให้มันเจ๊งเถอะไอ้พวกนี้ขี้โกงเหลือเกินซ่อมมือถือก็เจ๊งพวกเนี้ย ชอบวางยาเครื่องกันทั้งนั้นเลยอะเป็นเป็นทุกที่เพื่อนก็เจอเพื่อนเนี่ยคือเอามือถือไปซ่อมนะแต่พอเอากลับมาเสร็จอะแล้วมันมันตกใจมากเลยคือคือกรอบอะตัวกรอบเนี่ยนะเหมือนเดิมแต่ตัวไส้ในช่างมันเปลี่ยนไปอะไอช่างซ่อมมือถือมันเอามันเอาไส้ข้างในออกแล้วมันเอามันเอามือถือรุ่นถูกๆเอาไส้ไส้ข้างในถูกๆใส่ไปแทนอะ แล้วมันเป็นเป็นแบบนี้หมดอะ ก็คือจะบอกให้นะว่าคือสมัยนี้นะถ้าถ้าอะไรพังนะ ซื้อใหม่แล้วแล้วถ้าคุณจะซื้อมือถือหรือว่าจะซื้อคอมซื้ออะไรซื้อโน้ตบุ๊กหรือจะซื้อ iPad iPhone นะคุณ ไปซื้อที่ศูนย์ดีกว่าไปซื้อที่ศูนย์เลยแล้วก็เอ่อที่ว่ามันมีใบรับประกันสินค้าไปซื้อที่ศูนย์ เอ ไอ เอส ก็ได้ซื้อในศูนย์ True ศูนย์ของ Sony ศูนย์ของ iMobile ที่มาบุญครองอะไรอย่างเงี้ยไปเดินดูไปเดินดูร้านที่ว่าดีๆหน่อยแล้ว คือเล่ห์เหลี่ยมกลโกงอะไรพวกเนี้ย คือมันเยอะอะ จะว่าไปก็ ก็คงจะโดนกันทั่วหน้า คือเล่ห์เหลี่ยมกลโกงอะมันมีแล้วก็ มันมันเยอะมากอะจนแบบ เออ จนแบบเบื่อ แต่แต่ต้องยอมรับว่าเออเราถึงเราจะเบื่อกับเรื่องพวกนี้นะแต่เราก็ยังต้องยังต้องพึ่งพวกนี้อยู่ เพราะว่า อาชีพของเขามันเป็นแบบนี้ไง ถ้าเขา ซ่อมอะไรอ่ะแล้วซ่อมดีไปเลย ซ่อมให้มัน โอ้โห ซ่อมดีเลยอ่ะ คนก็ไม่มาซ่อมเขาอีก แล้วเขาจะเอาเงินที่ไหนเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียล่ะ ก็คือมันก็เลยต้องต้องมีเล่ห์เหลี่ยม มีทริค มีอะไรแบบ มีมีแบบเนี้ย แล้วก็ เออ คนที่ทำ ช่อง YouTube นะ เหมือนกัน มันจะมีโปรแกรมมีวิธีการปั่นยอดวิวให้เพิ่มสูงๆอ่ะ คือไอไอช่องใหญ่ๆอ่ะ ที่ว่าเราเห็นว่า โอ้โห คนดูกระทู้นี้ คนดู ไม่ใช่สิ คนเข้ามาดูคลิปนี้เราก็บอก โอ้โห คลิปนี้อะไร คนเข้ามาดูเป็นแสนๆเลยเหรออะไรเงี้ย คือจริงๆอ่ะ พวกนี้มันมีวิธีนะ มีวิธีปั๊ม ปั๊มยอด ปั๊ม ปั๊มยอดให้ยอดวิวมันสูงๆอ่ะ มีวิธีปั๊มให้คนมันติดตามสูงๆนะ คือโปรแกรมเมอร์เขาทำได้อ่ะ แล้วก็แม้แต่เว็บไซต์ใหญ่ๆนะ เว็บไซต์ใหญ่ๆก็มีการโกงค่าโฆษณา แล้วก็โดนกับตัวมาแล้ว เหมือนกับว่าเขาจะบอกเลยว่าเนี่ย เออ เคยคุยกับเขา เขาบอกว่าเนี่ยนะ เดี๋ยวจ่ายค่าโฆษณาเท่านี้นะ เขาบอกเขาเอาเท่าเนี้ย เอาห้าพันเนี่ยเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวจะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น อะไรอย่างเงี้ย อุ้ย เดี๋ยวคนจะมาดู เดี๋ยวเขามีหลักฐานส่งมาให้คนจะดูเยอะ เขาหลอกค่ะ คือพวกเนี้ยมัน มันปั๊มยอด มันปั๊มยอดวิวได้ไง เหมือนกับว่าคุณจ่ายเงินเนี่ยค่าโฆษณาไปแล้วนะ ให้ ให้เว็บเนี่ย แล้วก็เขาก็จะบอกเลยว่าเนี่ย เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาดูนะ จำนวนนะ สามหมื่นคน สองหมื่นคน เขาจะเรียกเท่านี้ เท่านี้ แต่ ไอสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ย มันก็ ไม่ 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 ไม่จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไง คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือปั๊มยอดอะ ปั๊ม ปั๊มอะ คนเข้ามาดู คนเข้ามาดูหาพัน เขาก็ปั๊ม ปั๊ม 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 ให้กลายเป็น สองหมื่น ได้ คนเข้ามา คนมากดติดตาม สองร้อย เขา คือพวกนี้เขาจะมีวิธีการทำให้คนวิวเยอะ การทำให้คนติดตามเยอะ แต่ว่าจุดมุ่งหมายจริงๆของคนที่ต้องการโฆษณาคือเราต้องการขายสินค้า ต้องเราต้องการกำไรจากตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการบริหารจัดการธุรกิจของคุณเนี่ย คุณต้องใช้สติใช้สมองค่ะ สำหรับหมอดูเนี่ยคือบอกตรงคือเอ๋ก็ไม่ต่างจากคุณนะ อันที่จริงเมื่อก่อนก็ไม่ได้งมงายขนาดนี้ด้วย คือเมื่อก่อนเนี่ยเวลาจะทำธุรกิจ เวลาจะทำอะไรก็ตามอ่ะ ก็เหมือนคุณอ่ะ คือเราก็ไปดูทำเล เรามองว่า เฮ้ย ตรงนี้คนเดินเยอะนะ แล้วก็รถผ่านหลายสาย แล้วก็มีหมอดูมานั่งดูกันเยอะ ฉัน ฉันอยากมาดูที่นี่ ฉันชอบ คนมา คนเดินที่นี่เยอะมากเลย หมอดูก็เยอะ ฉันจะเอาตรงนี้แหละ ปรากฏว่าเปิดไพ่ ไม่รู้เป็นไงนะ คือดูดวงตัวเองเนี่ยแหละ เปิดไพ่สี่รอบได้ไพ่เดทได้ไพ่ขาดทุนได้ไพ่แม่งไม่ดีเลยอะเครียด ทีเนี้ยเอ๋จะมีเพื่อนเป็นหมอดูเหมือนกันก็ให้เขาดูให้เขาก็ดูให้แค่ครั้งเดียวนะเขาก็บอกมันก็ได้ไพ่ไม่ดีได้แต่ไพ่ดาบไพ่แล้วก็นั่งคือดูแล้วก็ท้อไงคือก่อนหน้านั้นเหมือนโดนมาแล้วไงคือก่อนหน้านั้นเนี่ยเคยมีคนชวนไปทำขายตรงแล้วก็หมดเงินไปเยอะเหมือนกันแล้วก็ ต้องโทษตัวเองด้วยคือก่อนที่จะไปทำขายตรงกับเขาแล้วเปิดไพ่ดูแล้วไพ่มันขึ้นว่าขาดทุนนะแล้วก็พออีกครั้งหนึ่งเดทนะเราก็แบบ ก็มานั่งพอพอพอมันมีปัญหาขึ้นมาก็มานั่งคิดโทษตัวเองอีกอะรู้งี้ฉันเชื่อไพ่ฉัน เป็นมนุษย์งมงายฉันก็จะไม่เจ๊งอะไรเงี้ยก็นั่งคิดทีเนี้ยพอพอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกอะก็ตัดสินใจไงโอเครอบนี้ฉันจะเป็นมนุษย์งมงายฉัน เชื่อไพ่ ฉันไม่ทำตรงนี้ฉันฉันทำที่ฉันจะทำที่เนี่ยแหละฉันจะทำที่เดิมเนี่ยแหละฉันไม่ไปทำตรงนี้แล้วปรากฏว่าผ่านไปยังไม่ถึงยี่สิบวันเลยตรงจุดนั้นน่ะมันมีม็อบแล้วถนนมันกั้นแล้วคนน่ะจะไม่กล้าไปเดินแถวนั้นเลยเพราะเขากลัวและไอ้ตรงจุดนั้นเนี่ยมันก็ ก็เริ่มมีข่าวมาว่าเขาว่าทางทางรัฐบาลน่ะเขาจะไม่ให้ตั้งแล้วตรงนั้นน่ะ พอพอปรากฏว่าเออเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ใช่ไหมหลังมีการเออคสชรัฐประหารน่ะเขาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงว่าตลาดเนี้ยเขายุบนะเพราะว่ามันเป็นเออที่เขาเรียกอะไรมันเป็นที่ดินหลวงเขาไม่ให้เขาไม่ให้แม่คงแม่ค้าอะไรมาแถวนี้แล้วตรงคลองถมคลองหลอดคลองคลองถมคลองหลอดสะพานพุทธอะไรเขาก็ไล่ไปหมด ก็คือตรงนี้แหละถึงมองแล้วว่าอ๋อมีหน้าล่ะฉันเปิดไพ่ยิปซีดูต้องไม่รู้กี่ครั้งมันก็ได้ไพ่เดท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 อ๋อก็เพราะว่าที่มันเดทก็เพราะว่าเขา ก็เพราะว่าตลาดมันกำลังจะตายอะคือเขาไล่เขาไม่ให้ขายคือมันเดทคือมันตายมันต้องโดนปิดก็นั่งแบบก็นั่งคิดนะเออไพ่เนี่ยมันตรงนะแต่ตัวเราเองต่างหากที่ว่าชอบตีคือตีตีตีไพ่อะเข้าข้างตัวเองไง จะทำไมฉันล่ะฉันจะเข้าข้างตัวเองอะมันก็คือผู้หญิงอะเป็นแบบนี้กันหมดแหละบางทีนะมาดูดวงอะ คือเอ๋ก็จะรำคาญลูกค้าเหมือนกันนะบางทีเราดูดวงเราเราเราดูให้เขาเราตีแบบนี้ เขาก็คุยไปคุยมาเขาเออชวนคุยแล้วเขาก็พยายามหว่านล้อมเพื่อที่จะให้เราพูดในสิ่งที่เขาต้องการเหมือนว่าเราทายแบบนี้เขาก็จะหว่านว่าไม่จริงหรอกเนี่ยทำเรื่องนู่นนี่นั่นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดือนหน้าฉันจะย้ายแล้วนะเดือนหน้าเนี่ยย้ายแล้วเรื่องเรียบร้อยแล้วอะไรแล้วเราก็แบบเออคือจากประสบการณ์ไงเราก็แบบอืมก็แบบเราก็แบบ คือยิ้มในใจก็แบบว่าอืมคือรู้ไงรู้ไงว่าคือในใจอะรู้ไงว่ามันไม่ใช่อย่างที่เขาพูดอะ ก็แล้วก็พูดไปว่าเออหมออาจจะเป็นคนที่ดูดวงให้คุณไม่แม่นก็ได้นะเอางี้ละกันสรุปนะหมอขอยึดตามคำทำนาย เดิม ไอ้ที่คุณพูดนั่นน่ะมันคือคุณคุณคิดของคุณเองไงคุณมาดูดวงเนี่ยคือคุณต้องการ คำตอบจากหมอดูซึ่งหมอเนี่ยไม่ไม่สามารถทายทายดวงคนแบบแบบเออกลัวไข่จะแตกได้แบบต้องต้องพูดแบบเออพนอเออแบบเหมือนพูดเหมือนกลัวไข่จะแตกอ่ะไม่กล้าไม่กล้าพูดตรงๆอ่ะ ก็เขาบอกเข้าไปตรงๆอ่ะว่าคือขอทายตามตำราขอทายตามหน้าไพ่ขอทายตามตรงแล้วกันแต่ถ้าคุณไม่สบายใจก็ เออลองดูกับคนอื่นก็ได้บางทีหมออาจจะไม่มีความสามารถที่จะดูดวงให้คุณได้แม่นนะคะคุณก็ดูกับคนอื่นก็ได้ก็ไม่ว่ากันแล้วพอผ่านไปยังไม่ถึงสองวันเลยก็มาแล้วอุ้ยหมอทายแม่น แล้วก็ก็พูดพูดพูดแต่บอกลงในใจลึกๆคนแบบนี้ไม่อยากดูให้เลยรำคาญ คือรำคาญอะรำคาญตรงที่ว่า เออ ถ้าเขาอยากให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นนะ หรือว่าเอออยากให้แบบ อะไรมันดีขึ้นในชีวิตอะคือคนเราบางทีมันควรยอมรับความจริงนะ การยอมรับความจริงบางครั้งมัน เอออาจจะเจ็บปวดอะแต่มันก็จะทำให้คุณหลุดพ้นนะคุณจะหลุดพ้น จากเออพันธนาการสิ่งที่ว่ามันรั้งคุณให้จมดินได้อะคือคนเราบางทีมันก็ต้องเออรู้จักในการยอมรับ ความจริงบ้าง อันนี้ก็ เอ่อท่านใดที่อยากจะดูดวงกับเอ๋นะคะก็เข้าไปที่ Google นะคะพิมพ์คำค้นว่านี่นะคะ เข้าไปที่ YouTube นะคะ ยูทูบ ดอท คอม พิมพ์คำว่าออนมณีจันทร์ออ่างรอเรือแล้วก็มณีจันทร์นะคะ เอ๋เป็นคนไม่ชอบรับมือถือนะคะให้ไลน์มาค่ะ A E T A R O T นะคะ เอ๋ทารอตสองสี่นะคะ ก็ จบละ